สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมไดเองนะครับ ก็มาอยู่กันในช่อง DriveRatthakon นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวขนมนะครับ เป็นขนมของญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ขนมเขาชื่อว่า baby star นะครับ ยากิโซบะ มารุนะครับ นี่นะครับ ข้างในจะมีหกซองนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นมันคล้ายๆมาม่าแบบทำเป็นก้อนกลมๆครับ ผมก็ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงเหมือนกันนะ ผมก็เพิ่งเคยกินนะครับ อันนี้เขาน่าจะให้ต้มน้ำก่อนไหมหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เป็นขนมของญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้เราจะมาลองชิมนะครับ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะเลยนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงแล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ โอเค จัดเลยนะ จัดเลยนะ อืมหอมเลยนะ เนี่ยครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ เหมือนเป็นขนม อืม เป็นซองอย่างนี้นะครับ มีมีประมาณหกซองนะครับ ข้างใน มันหอมนะครับ หอมหอมหอมหวานๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเราไปลองชิมกันเลยนะครับ เราลองชิมกันเลยนะ อืม หอมนะ นี่นะครับ ข้างใน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะ นี่ครับ มันจะเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยนะครับ ก้อนอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ชิ้นแรกลองชิมเลย อืม มันเป็นมาม่านะครับผม เป็นมาม่าแบบอ่า เหมือนมาม่าบ้านเราครับ มาม่ารสหมูสับครับ ยากิโซบะมารุนะครับ <laughs> แล้วลองผมคิดว่าอร่อยเลยนะครับ มีหกซองเนาะ อืม นี่นะครับนม ถ้าคน อยากลองกินก็ไปหาซื้อกันได้ครับ ที่ญี่ปุ่นนะ <laughs> ก็อร่อยดีนะครับทุกคน อืม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคน ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์นะครับ ผมก็ฝากชมคลิปวิดีโออื่นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะผมจะแปะคลิปไว้ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ ก็วันนี้ก็โอเคครับ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ